จบไม่ตรงสายจะสามารถแข่งขันเข้าโครงการ Management Trainee ได้ไหมพี่ลักษณ์มีน้องมาถามพี่ลักษณ์เรื่องนี้แล้วก็หลายคนด้วยซ้ำซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าจริงๆเวลาไปแข่งขัน Management Trainee เราแยกกันก่อนว่าจบตรงสายกับไม่ตรงสายคืออะไรพี่ลักษณ์จบตรงสายสายที่สมัคร เอ็ม ที ได้ทุกโครงการทั่วไทยคือสายที่เป็นวิศวกรรม วิศวกรรมสามารถสมัคร เอ็ม ที ได้ทุกสายเลย ในขณะที่อื่นๆรองลงมาก็คือเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ก็สมัครในทุกสาย ยกเว้นสายเฉพาะทางเช่น Finance หรือวิศวกรรม อันดับที่สามคือ Finance Finance ก็สมัคร เอ็ม ที ได้แทบจะทุกสาย ยกเว้นสายที่เป็นวิศวกรรม ในขณะที่อีกอื่นๆ คืออะไรบ้างพี่ลักษณ์กลุ่มการการจัดการ Management ถือว่ากลุ่มที่จบ Management กลุ่มที่จบ Marketing ถือว่าสายเหล่านี้เป็นสายที่จริงๆ สมัคร เอ็ม ที ได้แทบจะทุกโครงการเลย ในขณะที่ไอ้ไม่ตรงสายนี่มันคืออะไรบ้างพี่ลักษณ์เช่น จิตวิทยา จิตวิทยานี่เป็นสายใกล้เคียง มีอะไรอีกบ้างพี่ลักษณ์มีสายศิลปศาสตร์ถือว่ามีสายสถาปัตยกรรมถือว่ามีสายเกี่ยวกับวารสารหรือว่ามีสายอื่นๆเนี่ยเช่นไบโอเคมีสายครูถือว่าครูรุถือว่าซึ่งสายมันเยอะมากที่พวกเราจบมาคำถามก็คือว่าพี่ลักษณ์หนูจบไม่ตรงสายเลย ซึ่งพี่ลักษณ์ก็จะบอกว่าจบไม่ตรงสายจริงๆ คุณสามารถแข่งขันคัดเลือกเข้าโครงการ Management Trainee ได้ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกโครงการ เพราะว่าอะไรจริงๆ เอ็ม ที ทุกโครงการต้องการปริญญาเพียงแค่หนึ่งใบ ตรีหนึ่งใบหรือโทอย่างน้อยอีกหนึ่งใบก็ได้เนาะมันแปลว่าอะไร ถ้าโทก็จะมีโอกาสมากกว่า แต่ถ้าจบตรีคุณก็สามารถสมัครแข่งขันเข้าโครงการ Management Trainee ได้แล้ว ทีนี้จะไปโครงการไหน สายที่รับคนจบไม่ตรงสายทุกสายเลยก็คือสายที่เป็นสายหน้าบ้าน หนึ่ง งานสายเซลล์สองก็คืองานสายของตัว store นะสองสายนี้เป็นงานหน้าบ้านที่ต่อให้คุณจบประมงมา ต่อให้คุณจบ sci จบวิทยาศาสตร์มา จบครุมา คุณจบอะไรมา คุณสามารถสมัครได้หมดเลย ใครที่อยากจะทำงานโตใน Management Trainee สายหน้าบ้านนะคุณไปได้หมดเลย ซึ่งสายหน้าบ้านส่วนใหญ่ผลักดันคนขึ้น manager ได้เร็ว เช่นอะไรบ้าง sales manager ถูกปะหรือ sales executive กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่ม manager หน้าบ้าน คุณจะโตเป็นสายบริหารจากตัวเองเป็น manager ก่อน แล้วขึ้นเป็น area manager แล้วขึ้นเป็นตำแหน่งอื่น เช่น อาร์ ดี Region แล้วเป็น Director นี่คือการโตของชั้นที่เป็นหน้าบ้าน ส่วน store manager เหรอพี่รัก สาย store คืองานบริหาร operate หน้าร้าน ซึ่งคุณต้องสามารถดูแลลูกน้องตั้งแต่คือส่วนใหญ่ store เล็กคือ ยี่สิบ คน store ใหญ่คือประมาณ สองร้อย คนเพราะนั่นแปลว่าอะไร อันนี้ก็สมัครได้ถูกปะซึ่งสาย store เนี่ยเวลาโตตัวไงพี่รักก็โตเหมือนกันเลยจากการเป็น store trainee กัน แล้วโตเป็น store manager แล้วโตเป็น area manager แล้วก็โตเป็น อาร์ ดี region แล้วก็ขึ้นไปเป็น director นี่คือสิ่งที่โตมันโตไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าถ้าสายหน้าบ้านคุณสมัครได้หมดเลยไม่ต้องกังวล เพราะหลายคนอาจจะจำกัดตัวเองไว้ว่าพี่รักหนูจบไม่ตรงสาย กลัวพอไปแข่งขันแล้วอาจจะไม่สามารถทำเคสสู้กับเพื่อนได้ ซึ่งอันนั้นมันเป็นประเด็นทีหลังถือว่าประเด็นหลักคือสมัครเข้าไปก่อน เพราะ process ของมันจะเริ่มจากการที่หนึ่งสมัครเข้าไปผ่านโปรไฟล์ปุ๊บจะเข้าสู่การทำ online assessment คือการสอบ ถ้าสอบผ่านจะได้ไปทำ เอช อาร์ interview จะได้ไปทำ assessment แล้วก็ไปทำการ final interview ซึ่งหลายคนจะบอกว่า พี่รักแล้วรอบเคสเนี่ยหนูจบไม่ตรงสายทำยังไง ถ้ามันเป็นการทำงานกลุ่มมันมีเทคนิคของมันนะ จริงๆเราต้องฉายแววมากๆ คือภาวะผู้นำในการทำงานทีมต่างหาก ในขณะที่ถ้าเป็นในส่วนของการทำงานเดี่ยวอันเดียวนะ อันนี้คุณต้องเก่งด้วยตัวเองตั้งแต่แรก ซึ่งมันมีเทคนิคในการทำนะ เพราะฉะนั้นใครที่มองว่าตัวเองจบไม่ตรงสาย หากอยากจะอัปเกรดอยาก up skill ตัวเอง ก็เรียนที่เป็นคลาสสอนสดไปที่เป็น private class มันมีสอนอยู่ในคลาส มันไม่จำเป็นที่เราต้องจบตรงสาย เพราะมันมีหลักการและ logic ในการคิดของมัน ในขณะที่ถ้าใครที่บอกว่าจบตรงสายไปเองได้เลย จากไหนบ้างพี่ลัก เอ็ม ที ที่จ่ายไม่เกิน ห้าสิบเค บวกให้ใช้เซตหนังสือหรือคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็น combo set ไป แต่ใครที่จะไป เอ็ม ที ห้าสิบเค บวกขึ้นไป เจ็ดสิบเค ขึ้นไป หนึ่งร้อยเค ขึ้นไป ยิ่งถ้าคุณมีของอยู่แล้วประมาณนึงเวลามาอัปเกรดในคลาสที่สอนสด คุณจะสามารถจิ้มเลือกโครงการได้ นี่คือสิ่งที่พี่รักพูดเพราะว่าประเมินจากสิ่งที่น้องๆเข้าได้ไง เพราะ เอ็ม ที ปีที่แล้วในรอบปี สองพันยี่สิบห้า พี่รักกำลังนำพวกเราเนี่ยพาพวกเราไปสู่ เอ็ม ที ที่เป็น ห้าสิบเค บวก จะสังเกตว่าพี่รักไม่ค่อยพูดโครงการ Management Trainee ที่วางการจ่ายประมาณ สี่สิบถึงสามสิบเค เท่าไหร่เลย แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ยังมีบ้างนะ ปี สองพันยี่สิบห้า พี่รักแทบไม่พูดถึงเลย แปลว่าอะไร พี่รักต้องการผลักดันพวกเราไป เอ็ม ที พวก ห้าสิบเค บวก นั่นแปลว่าอะไร ถ้าเราไปจริง ถ้าเราจะไป เอ็ม ที พวก ห้าสิบเค บวก การแข่งขันมันสูงถูกปะเพราะคนที่มาทุกคนเก่งหมด จบไทยอินเตอร์ต่างประเทศ เป็นประธานเป็นหัวหน้าเป็นชมรม ทุกคนมีภาวะผู้นำหมด แต่ปัญหาคือการไปนำส่งหน้างาน How ทำยังไงให้ตัวเองโดดเด่นโดดเด่นท่ามกลางสายตากรรมการและเพื่อนนับหลายๆร้อยคน เพราะมันมีเทคนิคของมัน ซึ่งใครที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมพี่รักจะบอกว่าจบไม่ตรงสายคุณไม่ต้องกังวลเลย อย่างแรกที่คุณต้องทำคือสมัครเข้าไปก่อน แล้วเลือกสมัครในเวทีที่เราสามารถชนะได้คืองานหน้าบ้าน และส่วนเป็นงานหลังบ้านล่ะพี่รักงานหลังบ้านเนี่ยสามารถสมัครได้เป็นบางโครงการ แต่ใดพี่เล็กจะบอกว่าอย่าตัดตัวเองไง ถ้าอยากรู้ว่าโครงการไหนรับหรือไม่รับคุณต้องยื่นสมัครเข้าไปแล้วคุณจะรู้คำตอบ เพราะฉะนั้นสมัครอันไหนสนใจอันไหนสมัครเข้าไป และการที่ถ้าจบไม่ตรงสาย ถ้ารู้ว่าตัวเองกังวลก็ให้มาอัปเกรด การอัปเกรดมีหลายเวอร์ชันเซตหนังสือช่วยให้เราเตรียมเบื้องต้นนะ อย่างน้อยเรารู้ว่าไป เอ็ม ที จะเจออะไร เอ็ม ที มันให้อะไรกับเราบ้าง ในขณะที่ถ้าเป็นคอร์สเรียนออนไลน์จะให้ความรู้ รู้ว่าเทคนิคการไปแต่รอบ คุณต้องทำอะไรกรรมการกำลังมองและตามหาอะไรบ้าง ถ้าคุณเก่งอยู่แล้ว คุณสามารถไปนำส่งจากตัวที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ได้เลย แต่ถ้าคุณอยากที่จะ up skill ได้มากขึ้น คือการเรียนคอร์สเรียนสอนสด มันช่วยให้คุณได้ฝึกฝน ยิ่งใครที่จบไม่ตรงสาย คุณมีความกังวลอยู่ในระดับแววตา ไอ้แววตาของคุณที่ไม่สู้คนนั้นนะตอนมาอยู่หน้างานกับคนเก่งๆอ่ะมันแพ้ตรงไม่สู้คนนี้แหละ เพราะจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรขนาดนั้นเลย วิธีการก็คือว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณจะเอาตัวรอดยังไง สายตาพวกเรามันจะคม เพราะฉะนั้นมันเกิดจากการฝึกฝน ใครที่อยากจะอัปเกรดตัวเองให้เรียนจากคอร์สสอนสด ซึ่งถ้าจบไม่ตรงสาย แล้วอยากที่จะไป เอ็ม ที ห้าสิบเค บวก อย่าเรียน five day นะ คุณต้องเรียน seven day ten day ไปเลย เพราะว่าคุณต้องเติมของได้มากกว่าใคร แต่ใครที่จบมาตรงสายจบเศรษฐศาสตร์ marketing บาบา จะไป MT ห้าสิบเค บวก ในเวอร์ชันที่เก่งสอบอยู่แล้วก็ให้เรียน five day ก็พอ ส่วนในเวอร์ชันที่พี่รักหนูคิดว่าอยากจะเตรียมสอบไปด้วยก็ให้เรียนเป็น seven day แทน ส่วนใครที่เป็นคน all in อ่ะอยากจะเริ่มตั้งแต่ toe to top คือตั้งแต่ground ไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่ไปเรียนตั้งสอบสอบต้องสอบอะไรบ้างพี่รักอันเนี้ยคือ toe to top มีอยู่ใน ten day สอนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การสอบการไปทำในเรื่องของการทำ process ต่างๆ ตั้งแต่รอบ เอช อาร์ ทำเคสถือว่ารวมไปถึงการทำ final interview ซึ่งเราจะมี role assessment การสัมภาษณ์กันในวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นจะเลือกเวอร์ชันไหนก็เลือกอันที่มัน match กับตัวเอง MT เข้าไม่ยากแค่คุณต้องรู้เทคนิคยังย้ำอีกรอบหนึ่งและจบไม่ตรงสายอย่ากังวลเลย เพราะน้องบางคน MT รุ่นแรก อย่างโครงการตอนต้นปี MT รุ่นแรกคือรุ่นแรก ๆ ที่เปิดโครงการหนึ่งนะเป็นสายเกี่ยวกับคือคือพี่รักจะบอกเป็น MT ที่ปั้นเพื่อเป็น Project Manager สายนั้น MT รุ่นแรกจบจากประมงมาด้วยซ้ำซึ่งพี่รักจะบอกว่า MT หลาย ๆ คนจบไม่ตรงสายจิตวิทยาก็มีนะจิตวิทยาจริงๆเป็นเป็นศาสตร์ที่จริง ๆ ถ้าไป MT ที่ไหนนะจะช่วยพัฒนาได้มาก เพราะว่าอะไรส่วนใหญ่เวลาเราไปจบจิตวิทยามา เวลาไปเข้า MT ส่วนใหญ่สายแรกที่เขาพูดให้พวกเราไป rotate ประมาณเป็นสายประมาณพวก HR นะแต่จริงๆจิตวิทยาเนี่ยเป็นทำได้สายหลายสาย และน้องๆส่วนใหญ่ที่อยู่จิตวิทยาที่มาเรียนในคอร์สพี่ลักนะส่วนใหญ่อยากจะไปสายอะไรสาย business นะส่วนใหญ่มีความชอบทางด้านการทำ innovation ทำเคสนะทำ business case เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใดๆอย่าจำกัดตัวเองเปิดโอกาสตัวเองกว้างๆสนใจที่ไหนสมัครเข้าไปได้เลย สิ่งที่เราต้องทำคือเตรียมตัวเองให้พร้อมจากการ up skill แล้วไปลงสนามถือว่าเพราะฉะนั้นจะปรึกษาเข้าองค์โครงการ Management Trainee ทั่วไทยปรึกษาได้ฟรีส่วนใครจะ up skill เตรียมความพร้อมทักที่หน้าโปรไฟล์วันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ